ปัจจุบันผู้ที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมจำนวนมากรักษาผิดวิธีเช่นซื้อยาทั่วไปมาทานเองหรือรับประทานยาแก้ปวดโดยพลการอย่างต่อเนื่องใช้ผลิตภัณฑ์ ที่ไม่ทราบแหล่งที่มาอย่างแน่ชัด ไม่เพียงแต่ไม่ช่วยให้โรคข้อเข่าเสื่อมดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้แย่ลงและส่งผลร้ายแรงต่อสุขภาพมากมายเช่นกล้ามเนื้อลีบข้อผิดรูปเสี่ยงอัมพาต
ฉันมักจะมีอาการปวดตามข้อมือไหล่แล้วก็โดยเฉพาะบริเวณหลังเนี่ยค่ะ เนี่ยเรื่องง่ายๆ เช่นผูก เชือกรองเท้าเนี่ย แค่ก้มลงไปก็เจ็บแล้วค่ะ
คุณแม่มีอาการเกี่ยวกับหัวเข่าคือเจ็บแล้วก็ปวดหัวเข่ามาก เป็นหนักๆก็ต้นปี62นี่แหละ เวลาเดินก็จะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็เสียวแป๊บเลยแม่ก็คิดว่ามันไม่เป็นอะไร พออยู่มาอยู่มาเนี่ย มันก็เดินไม่ได้เลยนะ โอ้โห มันเจ็บสุดๆ เจ็บจะร้องไห้เลย ตกใจมาก แล้วก็กลัวมากด้วย
ก็จะยืนขายทั้งวัน ก็จะมีอาการปวดที่เข่าแบบว่าปวดมากทรมานมากๆเลยครับ มันปวดแบบว่านอนไม่ได้เลยแหละ ขยับตัวก็ไม่ได้ เวลาขยับตัวนะครับ มันก็จะปวดมากๆ หรือไม่งั้นนะก็ต้องใช้หมอนรองเอา ไม่งั้นนะปวดจนน้ำตาไหลเลย ปวดอย่างเดียวไม่พอนะครับ แถมยังมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บด้วย โดยเฉพาะขาข้างขวาเนี่ยปวดมากๆเลย พออยู่มาอยู่มาเนี่ยข้างซ้ายก็เริ่มเป็นตาม แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ ข้างหลังเนี่ยคือแบบตึงมากอะ
ลูกก็มาสงสารแม่ ก็เลยไปซื้อ ovisuregold เนี่ยมาให้กิน แม่ก็ดื่มไปเรื่อยๆ วันละ2แก้ว2แก้ว พออาทิตย์แรกนี่ดีขึ้นมาเลย กินหมดไปหนึ่งกระปุก กลับมาเดินได้แล้ว ไม่เจ็บเลย ล่าสุด เดี๋ยวนี้ปกติแล้วนะ ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยถือลู่วิ่งมาให้เดินด้วย แม่เดินเก่งจัดขนาดปรับความเร็วนะ แม่ยังเดินทันเลย
หนึ่งแก้วและรู้สึกประหลาดใจมากๆเลยค่ะ เพียงทานแค่10กว่าวันเท่านั้นเอง รู้สึกว่าอาการปวดตามข้อมือเนี่ยลดลงมาก แล้วฉันก็เริ่มสามารถเคลื่อนไหวอย่างสะดวกสบายมากขึ้น ตื่นขึ้นมาเนี่ยขาก็แข็งแรง ไม่ชาอีกแล้ว โดยเฉพาะส่วนหลังเนี่ยรู้สึกเบาสบายไม่หนักเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ รู้สึกเหมือนได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยืนขายของได้ทั้งวัน ตั้งแต่ตอนเช้าเย็นๆเข้านอนก็ไม่ปวด จนใครๆก็ทักว่า โอ้โห เดี๋ยวนี้เดินเก่งแล้วนี่ ไม่ขยกขยเยกแล้ว กลับมาขายของได้ มีรายได้มากกว่าเดิมอีก อยากแนะนำเลยครับสำหรับคนที่มีอาการปวดเข่าเหมือนกัน ให้หันมาทานนมธัญพืช ovisuregold จะได้ไม่ปวดเข่าเหมือนผมครับ
สวัสดีครับ ผมวิรภาพอาจารย์คณะโภชนาการสถาบันเทคนิคการแพทย์ไทย ด้วยประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ในด้านโภชนาการ สุขภาพกระดูกและข้อ ผมขอแนะนำผลิตภัณฑ์นมธัญพืชบำรุงและกระดูกและข้อ ovisuregold ผมยืนยัน ovisuregold เป็นผู้นำด้านโภชนาการสำหรับผู้ป่วย โรคข้อเข่าเสื่อม ในประเทศไทยด้วยสูตรโภชนาการโปรตีนจากพืช 100%ด้วยถั่วคุณภาพสูงนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เพื่อช่วยรักษาปัญหาอาการปวดกระดูกข้อต่อฟื้นฟูกระดูกและข้ออย่างครบวงจร ในขณะที่เสริมสารอาหารที่เป็น เพื่อช่วยกระดูกแข็งแรงยืดหยุ่น ovisuregold เป็นผลิตภัณฑ์แรกในประเทศไทยที่ได้รับผลทดลองอย่างเข้มงวดตามมาตรฐาน FDA จากสหรัฐอเมริกาอย่างครบถ้วน ตามหลักเกณฑ์โภชนาการ ชั้นนำของผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีคุณภาพสำหรับชุมชน
สาเหตุที่ ovisuregold สร้างความก้าวหน้าในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมเนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์เดียวในท้องตลาดที่นำใช้สารออกฤทธิ์สำหรับโรคข้อเข่าเสื่อม ซึ่งก็คือ Universitin นี่ก็คือสารออกฤทธิ์ที่ทันสมัยที่สุดในโลก ได้รับการจดสิทธิบัตรและได้รับการยอมรับว่าปลอดภัยตามมาตรฐาน GRAS สหรัฐอเมริกาด้วยส่วนผสมที่มีสารออกฤทธิ์ Universitin ทำให้ ovisuregold มีความสามารถในการบรรเทาอาการเจ็บปวด ช่วยพยุงข้อเข่าอักเสบได้ดีและลดอาการปวดของกระดูกและข้อ หลังจากใช้เพียง 3 วัน โดยเฉพาะ 3 สูตรสารออกฤทธิ์ก็คือ Universitin MSN Albumin F จะช่วยให้การทำงานของร่างกายเคลื่อนไหวดีขึ้น ฟื้นฟูกระดูกและข้ออย่างรวดเร็ว ป้องกันกระดูกเสื่อม กระดูกพรุน และป้องกันกระดูกและข้อให้แข็งแรง